ขอไปดูใหม่ซิ ตัวเก่านั่นนะ
ไม่ขึ้น
อืมบ่อนติดตามหัน อย่าปึกหลาย นะกดเบิ่ง
สองห้า
โอ้ย
นางเปิ้ลมาแจ่มแล้วสรุป ของใครกันแน่
ในสายยังบ่ทันเห็นคอมเมนต์เลย
ฮัลโหล นี่ไง
อ้าวมึงคือเห็นก่อนเฮ้ย
แจ่มแล้วบอบอยฮัลโหล
ฮัลโหลสบายดีเอื้อย เอ้า มึงก็เป็นบ้าเข้าไปเบิ่งกูเนาะ ออกทอด เน็ตมึงหรือเน็ตกูวะ หึ บ่ชัด มันต้องอยู่บ้านเราเท่านั้นเน็ตนี่เนาะ มันจั่งสิโอเค กราบ สบายดีกราบสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อ แม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน ที่กำลังเบิ่งกำลังชม เข้ามาเว้ามาจานำกันพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบหก บ่แม่น วันที่สิบหกเดะ สิบหกวันแล้วที่ฉันอยู่ที่นี่ เนาะ อ่า เมื่อกี้น่ะ ครับพี่ เฮ้ย ขึ้นมาแม่น้องเทน แม่น้องเทนพายายไปเฮีย ฮะ เออ
เร่งแม่เอา
เป็นคนยอมเจ้าเลย
ก็มี อ่า ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้ยายพัน
บ้านได้อันบ้าน
เพิ่นฝากมาน่ะพันแปด
บ้านน้องชุ่ม
ให้เราน่ะห้าร้อย
การเมืองพินนี่
แล้วให้ยายน่ะ พันสาม
รู้จักมันช่วยนี่มันรู้จักเพิ่มเรื่องนี้เพจว่าเมื่อเจ้าออกรถอยู่กับไม่ได้ทัว
พี่เฮ้ย ให้เลา ให้เลามาพี่ก่อนเฮ้ย
ดีแล้วอันนี้เนาะ
ให้เลามาเอาเงินพี่
เออ
เร็วเร็วเร็ว
ว่าให้ยางเมื่อยอยู่
สุมอก
เออ ให้เลามานี่ก่อน เลามาเอาเงิน
แล้วพี่เขามัน เออไปเอาเงินค่ารถก่อน
โอ
นี่นี่มีผู้จ่ายค่ารถให้เลยนี่
้ยมาผู้ชายเจ้าอะไรคืออะไร
มีผู้จ่ายค่ารถให้เลยนี่แม่ยาย นี่ให้เลานั่งลงนี่
มานั่งน้ำเฮาพี่อย่ามาอย่ามา
เออมันจะถูกแล้วให้เจ้าหังเจ้ามีเด้อ
สบายดี โอ้ยทั้งหุ่น
ให้เจ้าห่างจะมีเลย
อ่าอายุมันยืนร้อยชาติร้อยประชา
นี่เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งหุ่น เห็นบ่เห็น
เออ
เรา
นั่งนั่งลง
เรานึกว่าซ่องกลาง
อ๋อ
<laughs>
เออ
เออ
อย่าถ่ายโต
เออ
อันนี้นะจับให้เรา
เออนี่พ่อ
น้องชาย
เออนี่ล่ะ
น้องชาย
เออน้องเจ้า
ดู
เจ้าอะไรพวกแล้ว
ได้แล้ว
เออ
มีผัวละบ่ลูกสาวนะก็ได้
บ่
บ่ได้มีผัวจักเทื่อ
บ่ ละลูกล่าเฮานั้นเอ้ยอื่นมัน น้องแน่ลูกชาวลูกล่าเฮานั้น
อืม
อาชิงอยู่ตะแกะนี่
เพิ่นบ่เมื่อยบ่ย่างขึ้นมานี่
เมื่อยอยู่น่ะ
อาพิง
เมื่อยอยู่ยังขึ้นมาน่ะ
ฮะ
เมื่อยอยู่บ่
เมื่อเนี่ย
เย็นอยู่
เย็นเนาะเดี๋ยวพอจากนั้นนี่คืนนอนน้ำยะน้ำโมคืนนี่
คือบ่ขึ้นมาเขาชวนขึ้นมา
นอนพอเดียวนะฮันมุดชมุก ยุ่งกับยุ่งก็เห็นเจ้าจักเจ้าไปใส่
อืม
หัวก็มานอนแล้ว
ผู้ใดอยากผู้ใดอยากส่งค่า
แต่ว่าเฮาจะนอนนำกันนะฮัน
พี่น้องผู้ใดอยากส่ง อันค่ารถ ยาย <laughs> ส่งทันนะตอนนี้นะ
เออ ถ้าได้นี่
พันสาม
หนึ่งพันสามร้อยบาท
พันชา
อืม
พันชา
เคยใช้อยู่บ่
บ่เคยเราเราใส่บ่เป็นต้องให้ลูกชายเรา
เราบ่รู้จักเงินดอก
เออ
นี่นี่ มีคนใจดีให้ค่ารถเจ้า
เออโถจะถูกแล
ขอบคุณหลายๆเด้อ
้ วมาเมื่อจะถูกอยู่นี่ไม่แห้งเนาะลูกเอ้ย
อ้าว ให้ดีไม่แห้งเด้ อ
จะเอาบุญเฮาแน่
เดี๋ยวจะซื้อไว้ให้ลูกชายแล้วก็สิบอกว่า
อืม
มีผู้ใหญ่ใจดีส่งค่ารถเจ้า
เออหมด
โทรให้เลาไปนั่งลมกับแม่บัดนี้
ไป
เงิน
ไปนั่งให้แม่
ไป
สวยแต่บ่
ขอบใจเด้อเขาเอ้ยช่วยแล้วน่ะ
สิเที่ยงแล้ว
บ่แล้ว มันสิเที่ยงแล้วเดี๋ยวนี้จังโมงรถเขาออกนะ
อัน
ก็บ่จัก
ต้องถามหลานเรา
มาอยู่ก็บ่มีเงินซื้อกินดอกพี่น้องเอ้ย
คือบ่ตาม
อยู่ไปวันวัน
อยู่อยู่ในนี้เงินก็หมดแล้วยังกินไปสั่งกินข้าวเย็น
อยู่ภาค
ไปซื้อให้แล้วไปให้ลูกชายเจ้า
เงินก็เบิดแล้วเลาว่ะ
อยู่ภาคเมือง
ข้าวเย็น
กินข้าวเย็นอีกต่างหาก
พิง
เออ บ่เมืองพี่มันได้อยู่เออเออ
แต่ดีที่ว่าการรักษาน่ะทางรัฐเพิ่นช่วยเนาะ
บ้านโนนทุ่ง
เดี๋ยวจะเอาหาลูกฝาก
อยู่ภาคไม่ที่ทะเลเนี่ยสีมาเฮียง พาทิมเฮียง อันนั้นก็นำท่วมข้าวเขา
เออดำหน้าแล้วบ่แล้วบอก
หมอปะให้ปะนา
แล้ว แล้วว่าติดเซมังเหียงแต่ว่า
อืม
ทิม
น้ำท่วมข้าวบ่
เข้มมานี่
เออให้เลาใส่ตัวนั้นน่ะให้เลาใส่ตัวใหม่นะ
เออบ่จังเอง
ลองไปก็เข้ม
อืม
เขาก็อยู่ในนี่ หมดเดือนไปแล้วก็
มา
เดือนปลายแล้วเรามาอยู่ป๊
มาได้
โอ้
าดโธ่
ยแต่เดือนก็ยังอยู่ชมชมก็
เราผู้สิบหกมื้อก็ยัง
เอออยู่ในนี่ก็ เพิ่งแล้ว
เป็นเวียงเป็นวินแหละเนาะ
อยากกินน้ำหมูข้าว อะไรมันว่ามันบ่แซ่บ
แต่คือจะกินนั่นนี่นั่นว่ามาเบ่งลูก
ดีแต่รัฐช่วยเรื่อง อั่น ค่ายงค่าพอแรง
ว่า โอ้แม่เจ้าก็ยังน้อย
ภาพไม่ชัดเลย
เห่าเห่าเห่า
แพ้เขียวให้เมียมันก็
ได้ ได้แปดปี
บ่ชัดก็ฟังแต่เสียงเอาซะ อือ
ปีแหละจ้ะ
เมื่อยเดะสองรอบแล้ว
จักพัวเฮาตายแล้ว โอ้จัก
บ่จัก
มาได้แล้วแปดปี
อายุเลาก็เราบ่รู้ซ้ำ
แปดสิบ
แปดสิบ
เหมือนแปดปีโอ้ย
อันแปดปีก็น้องมันใหญ่
ยังบ่ทันฮอดแปดสิบนะ ประมาณเจ็ดสิบกว่า
เออพ่อเรา
ร้อย
นี่แหละ
ประมาณเจ็ดสิบ
ปลาย
ตายแล้วไปเชิญนี่
ไปสามปี
นี่ไปหงหมอนอันนี้มาเฮาไม่ได้ไปเฮาตกไปเหือนนี่
อืม
ลูกชาวคนเนี่ยไป
อืม
ก็เมื่อนะตาตาตีบ่าวไทย
อ๋อ ที่เลาย่างกิแงะๆๆแบบนั้นเลาตกเรือนตินั่นน่ะ
อืม
เออ
เขาตกเฮือนเห็นเขาเธอไม่เลยนี่
ยายเราอยู่เฮือนบ้านนอกยาย
มากทาง
มาเคลียร์
เออ ให้ลูกเขาเก่ง
กินโลดเจ้าน่ะบ่ต้องให้เขากิน อันนี้มันยังบ่ทันละดี
เพศว่าเก่งเก่งไปทางก็ได้เนาะ
กินโลดเจ้าน่ะ
อืม
มีแต่อยากให้ลูกกินกินก่อนโลดเจ้าน่ะ
อืม
เพศว่าเก่งเก่งไปทางก็เพศแบบนี้
มันอะนะ มัน มัน มันแก้บ่ได้แล้ว เน็ตมันบ่แรง แก้บ่ได้แล้ว เน็ตบ่แรง
อืมจากนั้นคืนนอนน้ำเจ้าคืนนี้
เออนอนรับบ่
โอ้ บอรับเฮ้ยเอานอนกินนี่เขานอนแต่บอจะไปอ่าเจ้าที่ไปหลอกนางของ
ทำบ่ถาไปหลอกสองคน
อืม
อืม
กินบ่เขา
บอ ยังเมื่อ
กินเบิดแล้วบ่ต้มหน่อไม้นะ
กินหมดแล้ว
แซ่บแซ่บบ่สุกหน่อไม้
แช่ แช่
สุกหน่อไม้แซ่บบ่
แช่
เอาเมื่อบ่เสียหายต้นไม้นะ
อย่างโบกโบกบ่
อย่ามันบูดเนาะ
เออยังโบกยายากินแล้ว
ทำงานแล้วเราก็บ่กินกันละ
มีบ่อนไม้บ่มีบ้าน
หน่อไม้บ่อึดบ่อยู่บ้าน
นี่หน่อไม้ไผ่หน่อไม้บงนะนะหน่อไม้ไร่
เออ โอ้
เขาแห่ง
ทางบ้านเขาเจ้าแฮ่งก็บ่อึดแหล้วแม่
เก่งเลย
แนวอยู่แนวกินน่ะ
แล้วก็เห็ดขาย
เดี๋ยวไปเที่ยวหาเด้เนาะ
โดย โดย ดีขึ้นแล้ว
ไป
ไปไปถือบ่
เฮ้ยไก่เจ้าก็บ่ฮู้
ถ้าเมืองพีนเหมือนเซ่บังไพ่บ่เซ่บังเฮียง
บ่ บ่ ภาคที่ไม่เฮียงฮะ
บ้านยังบอก
บ้านดงชุ่ม
บ้านโนนโนนสูง
เออ
เช่นมาเพียงทางใดเดียว
ที่ภาคที่มาเฮียงภาคนี้ มันก็นำท่วมข่าวหาสองปี
ใกล้ๆ เส้นมาเพียงทางใด
อืม
เขาก็อึดบ่เขาไม่ได้อึด
เมืองพีน
เส้นมาเพียงทางเส้นนวลนี่บ่
บ่นะที่มาเฮียงภาคนี้นะ
ผ่านมาทางผี
อืม
เซซัมซอยน่ะบ่จัก
น้ำท่วมพี่บ่
เอาหายลอยแล้ว
สองปีนี่
อ้าวบ่แม่นเนาะอันนั้นมันเมืองอันชน
โอเค
เซซัมซอย
ได้ทำไม
เซบังเหียง
เจ๊งบังอะไรฟัง
เซบังเหียง
แล้ววันนี้
เอาอ๋อไปตัวบีกินกันเอาให้เรา ถือลงไปให้ลูก
อ้าวยายคือนอนโรงพยาบาล เป็นเพะเลอ เป็นเพะเลอคุณยายคือได้นอนโรงพยาบาล
อืมแซ่บ แซ่บ
เอาถือเอาลงไปให้ลูกกินแหน่
นั่นนี่กิน เออ
อย่าอยู่เฮิงแล้วอย่าหลุดเขามาถ่าย
อันนั้นน่ะยารถมาถ่า
เอออยู่น้ำเฮาจะมานั่งนี่
ฝนตก
เมื่อเฮาบ่
อ้าว
โอ้ยได้เมื่อก็ลูกบ่สบายเนี่ย
เศร้าแล้วลูกนะ
อืม
เนาะจากชาวจากบอกหาคนในไหนเนาะ
ภาพบ่แจ้งบ่โอ๊ยเซ็งเด้เนาะ
เมื่อเมื่อเขาโห
อย่าไปอยู่อย่าไปให้อยู่คลองนาเด้อ
นั่น
ขอบคุณพี่ใจดีทางโคราชเด้อครับเด้
นั่นน่ะยังอยู่ให้มันดีครับ
อ ที่ฝากเงินมาให้พันแปดเนาะ
เขา เขาว่ามาอยู่ว่าอ้อยาอยู่ยาแล้วก็เป็น
เพิ่นให้เราห้าร้อย
เมื่อกินยา
อย่าง
ให้ยาย
แล้วมันก็เศร้าดอก
ติดอ่า
อย่าให้อยู่คลองนาเด้อ
กระเป๋าว่าซั้นติดตัวพันสาม
หมอให้มันเห็ดเวียดนาม
ขอบพระคุณหลายๆครับ
ได้หนังนี่จ้ะ
บ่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 สกปรกเก็บเก็บ
มาทางดำหน้าบอก
ขอให้พี่ร่ำรวยร่ำรวย
บ่ ร่างเห็ด
มีความสุขหลายๆเนาะ
มีข้าวกินด้วยสะ
บ่เขาก็อด
น่ะให้ได้สิเมื่อจะกินข้าวซะ
แล้วเมื่อ
บ้านเราน้ำท่วมซั้นบ่เลาว่านะ
พอน้ำอาน้ำนองคุณ
อืม
น้ำหนูน้ำลานคุณเอง
ลูกหลานหลายอยู่
นานเขาเจ้าเตรียมถาอยู่นาน
อืม มันเป็นเขาทายเลยนะไปลอง
เอานี่
ไปลูก
เมื่อเด้อเท้าเอ้ย
โดยโดยโดย
เออไปไป
เออขอบขอบใจ
โชคดีแม่ใหญ่
อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
เด้อ เออ เออ
โชคดีอยู่ดีมีแรง
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน มาโอ้ย
ล่างแล้วเรายังกิน
โอ้ยเนาะ
อืม เอากระดาษทิชชู่นี่ไปให้เลาแหน่
ลูกแหละมาเบ้อข่าวมาทองจะให้จะให้จะมีเด้อ
สาธุ
สาธุสมพรปากได้เอ้ย
ให้ยกบันยืนลอยชาติสัพพชา
<laughs> โดยโดยสาธุแข็งแรงคือเจ้าเนาะแม่ใหญ่
บนโค้งโค้ง แรง ห่างก็ให้อยู่ดีมีแห้งนะ
อืม
เอาน้ำให้เราก่อนเนาะ
และลูกลูกที่คนยังทาน
เออลูกเราสิบคนพู้
อืม ผู้ชายห้าคนผู้หญิงห้าคน
ป๊า ป๊าดโธ่ เหลือแต่สามคน
มันยังทางเนี่ย
ตุกใหญ่พุ่นติ
อืม
ลงไปโลด
มันสิบ่หินหนักซะบ่
ขึ้นรถ รถโดยสารบ่หรือรถ อีสัง
จักบอกไปทางว่า
ปะ
น่าสิเป็นรถโดยสารเนาะพังแล้วเนาะบ่นั่น
ผู้ใดก็โทรเข้ามานี่บ่
เมื่อเด้ออารมณ์เอ้ย
บ่แม่นบ่แม่น
เมื่อเด้อเท้าขอบใจเด้อ
หึ ไผโทรเข้ามานี่ รับสายก่อนเด้อผู้ใดวะ โดยหลาย จักลูกไผแหละโทรมา ให้ลูกเล่นโทรศัพท์ เยอะไหมเยอะไหมเฮ็ดหัว โอ้ยยายก็สิเมื่อละ <coughs> อีแม่ก็บ่ได้อันซ่อมไผละบาดนี้เลาสิเมื่อแล้ว
อืม
บ่มีไผมาให้ซ่อมแล้วบาด
โอ้ยเรามาเป็นเดือนนะหลายนะเมื่อ
เดือนปลายแล้วบ่โอ้ยโพดโพ
จนบ่มีเงินมีกำเราอ่ะ จนบ่มีเงินซื้อกินลูกกินข้าวเย็น
ครับ กินข้าวเย็นเนาะ ภาพบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เทื่อหน้าจั่งว่ากันใหม่ จากลากันเพียงเท่านี้จ้าทุกคนทุกท่าน เนาะอยู่ดีมีแรงกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ รักษาเนื้อรักษากายเนาะตอนนี้เนาะทั้งโควิดทั้งอิหยังสารพัดอึกกระทึกอยู่ เนาะ ไป